ว่าไงครับ
ไปพาวกัน
ได้ครับ
ไม่ได้ปิดหน้าปิดตา
อะไรครับ จะไปไหนอ่ะ
หนูจะไปตีบัวคุยเตียง
ตีที่ไหนอะ
ที่หน้าเวที ที่เวที
ไปด้วยดิ
ไปตีพี่มีรถไหม
แป๊บนึงต้องไปพาวอ่ะ ใครวะ
สู้ๆนะคะใครชนะจะได้หนูไป
นั่นแหละครับ ตามนั้นเลยครับ
ได้ครับ
ถูกไหมครับ ถูกพูดแล้วนะ อ๋อโง่ๆอย่างนี้มีคนเดียวพอรู้ละไม่ต้องสืบหรอกว่าใคร ผมชนะยังครับ ชนะแล้วเนาะ โอเคฮะ ชนะยังไงนะพูดเมื่อกี้พูดว่าไงนะชนะได้เลยนะ
อะไรนะหนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
โอเค ผมก็เป็นถ้าหนูล้อเล่นพี่ก็เป็นแค่ของเล่นนะครับ
อ๋อ ไม่อยากเป็นของเล่นก็มาเป็นของเรา
ไม่ต้องพูดเลยครับถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ครับ
เอ้า
ใช่ครับ เราผมรีโหลอดแป๊บนึงดิเดี๋ยวผมไปด้วย
จะ
อะไรนะ จะไปตีหลังรีเหรอ ชนะไม้ครับแต่ไม่เคยชนะใจครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ไปรีหลอดพี่ไปรีหลอด
ใช่ครับ
มีแรปเลยมีแรป
ไปบินเอาสักครู่นะคะ
โคโค่อีกเคสนะโค
โอเค เฮียจุกไอสัตว์ ก็มาชุบสิครับ เรียกแล้วเรียกแล้วครับ
1026ครับ
เรียบร้อยครับคุณหมอ
ขอบคุณครับ
ไม่รีหลอดแล้วเหรอ
ไม่มันอยู่ไหนละไอ้เหี้ยนั่น
ที่เขาฆ่าพี่เหรอ
ใช่ครับ แต่คุณก็ฆ่าผมเหมือนกันอะ
อ๋อ
ฮะ
ใช่คนนั้นหรือเปล่าอ่ะ
คุณก็ฆ่าผมเหมือนกันอะตายทั้งแบบตายทั้งเป็นอะ
ไม่ใช่คนนั้นหรือเปล่า
กลัวจ้ะ
ไหนครอบครัวหนูเอ้ย
เออโอ้อะอืม
โอ้ครอบครัวหนูอยู่ไหน
ผมไปหลอดแป๊บนึงนะครับ
คุณนะส่วนผมนะ
เดี๋ยวผมไปรีหลอดที่กาลาดกลางห้องผู้ชายนะครับ ถ้าสมมุติว่ามาชุบแล้วก็ ผมรีหลอดแป๊บนึงครับ เอ้าโทษทีเดินผ่านขยะเหรอ โทษทีครับแป๊บนึงนะครับ
อุ้ย
แป๊บนึงนะครับคุณสนอแต่ผมมาคุยด้วยต่อนะครับผม
ครับ
ครับ
จริงจริงจริง
ผมอยากรู้ว่าถ้าผมชนะไม้ผมจะชนะใจคุณได้หรือเปล่าครับ ผมแค่อยากรู้เฉยๆครับ
เทสุดๆไปเลยครับ
ขออนุญาตจดนะครับขออนุญาตจดนะ
ธรรมดาครับผม
กระเป๋า787 จะชุบเองไหมครับ จะชุบกันเองไหมครับ รอบหน้ากลับโรงพยาบาลนะนะ
เป็นการดักทางที่สวยจริงๆนะครับเนี่ย
ขออนุญาตเอากลับโรงพยาบาลนะครับ
อย่าเพิ่งครับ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 แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
หมอระวังเขาจะถ่ายรูป
เอาตึงเลยไง
จังหวะดักตีล่างดักว่างี้นะครับเป็นจังหวะที่สวยมากนะครับต้องแบบเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากว่า45ล้านปีนะครับถึงจะแบบ ช่ำชอง
ธรรมดาครับธรรมดาครับธรรมดาครับผมธรรมดาครับ อ่อนก็คืออ่อนนะครับมันยังข้ามอะครับเดี๋ยวผมไปรีโหลดแป๊บนึงนะครับ
โอ้ย
เอาแป๊บนึงนะครับเอาชุบตรงนี้ไม่ได้เหรอครับพอดีเขาน่าจะตีผิดอะครับแป๊บเดียวครับขอช็อตเดียวครับแป๊บนึงครับ
ตีผิดนะครับโกหก
ครับตีรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายครับตีผิดรอบสุดท้ายครับ
โอเคครับ
ครับชุบได้เลยครับ แป๊บนึงนะครับคุณสนอป
787นะ
รังแกเขาอีกนอกโนหนึ่งไอ้เหี้ยไปรังแกเขาอีก
โอ้ยเฮียพูดไม่ได้หรอพูดอะไรไม่ได้
แหม แล้วตอนชนะ ไอสัตว์ พวกแจ็คมาพอดีเลยนะไอเหี้ย กูเสียฟอร์มอีก
อะไรพี่ เอา
เอาตบหน้าหนึ่งทีแล้วก็หนีไป
ครับ
ครับพี่ทำอะไรครับไม่มาดึกครับ
เปล่าเดี๋ยวครับ
มาอยู่แล้วใช่ครับ พอดีแจ็คมาเห็นมันชนะพี่พอดีมันแพ้พี่3-4ตาติดแล้วไอเนี่ยไอหน้าหมาเนี่ย ควักมาดิควักมาดิรออะไรอะควักมาดิ ก็ควักมาดิ ก็ควักมาดิ อุ้ย เสมอกันแล้วกัน เล่นละ
ให้หมอชุบเลยไหมครับ
คุยแล้วทีจอยแจ็คให้มา
หมอชุบเลยนะ
เหี้ยอะไรจุก
ตอนพวกให้มา
หมอชุบเลย
training ไงพี่
หมอชุบเลยนะ
อะไรนะ
training ไงพี่
ไปเดไปเดไปเด
ไปดิพี่เปา
เดี๋ยวให้เนี่ยเดี๋ยวให้เขายิ้มกว้างก่อนให้พี่เปาชุบได้เลยครับชุบได้เลยครับหมอ
โอเคครับ
คุยก็เสมอกันอ่ะก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่หรอกไอสัตว์ มันเสียอะไรอ่ะ มันเสียอะไรครับมันเสมอกันครับ
1026ครับ
ไม่ใช่หลอกเรา
ครับครับครับ เรียบร้อยครับคุณหมอ
โอเคครับขอบคุณครับ
บอกไปดีเอ็กไหมครับ
เต็มครับ
เอาไหมครับ
มีครับมีสองอัน
ได้ครับเอาหมดเลยครับเอาหมดเลยครับ
โอเคครับ1026ครับ1,600
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
แบบไม่ต้องมีเกาะปะล่ะไม่ต้องไปใช้เกาะปะล่ะ
ผมหน่อยเสื้อผมหน่อยครับ
ไม่มีนะไม่ได้ใส่นะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่นะครับ
ไม่ใช่ไม่พูดผิดไม่ต้องปั๊มยาปะล่ะไม่ต้องปั๊มยาปะล่ะ
มาดิมาดิมาดิ
ไม่ต้องปั๊มยาปะล่ะ
มาดิ
เอาอันนี้มาหน่อยเอามาอันนึงดิเอามาอันนึงขออันนึง
ได้พี่
899เดี๋ยวชุบก่อน โอเค
เปาผมขอซื้อเด็กต่อได้ไหมครับ พี่
พี่เปา
ครับ
จะไปตีบอกแล้วพี่จะไปไหม
มันจะรีแล้ววะดิหลังรีได้ปะ
อ่ะหลังรีมันตีได้หรอ
เออไปดิปะ ไอ้จุกเจอกันเพื่อนไอ้น้องเจอกันน้องเจอกันเดี๋ยวพี่ไปตีบวกก่อนเจอกันน้อง เจอกันจุกเจอกันจุกบ๊ายบายครับบ๊ายบายจุกครับแพ้พี่ตลอดเด้อจุกเด้อขี้แพ้ควาย โทษครับ
เกินโหดเกิน
ใช่ครับ เสียฟอร์มไรโดยรวมยังชนะมาอยู่นะ เสียฟอร์มไร อยากได้กาแฟมากเลยครับมีกาแฟป่ะครับ ผม
ไม่มีอ่ะ
หลอดแต่ผมจะรอดเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้เรียนหรอ
ใช่ครับ ไม่ได้รีเลยตีกับมันอยู่เนี่ย หลังเรียนคุณมาปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคงั้นคือไม่ถ้าเขาว่าไม่รู้เหมือนกันคือไม่มาไง
แน่ใจไง อุ้ยทันไหมอ่ะ
จุกมันยอมให้ ทันจุกมันยอมให้พี่โอ้ยแชทเอ้ย โอเคเอางี้ เอางี้ ถ้าไอ้จุกชนะกูเนี่ยปกติแต่ถ้ากูชนะไอ้จุกเนี่ยจุกมันยอมให้ กูนี่ไม่มีเมาส์เลยเนาะไม่มีคีย์บอร์ดเลยเนาะไอ้เหี้ยกูไม่มีคีย์บอร์ดอีวากาเลียนเลยเนาะไอ้สัตว์กูกด WAS ไม่เป็นกูกดไอ้เหี้ยกูกดหมุนไม่เป็นกูกดอะไรไม่เป็นหรอกเนาะไอ้เหี้ยมันโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอมันแบบถ้าไอ้จุกชนะกูนี่คือแบบ เรื่องปกตินะ แต่ถ้าไอ้จุกแพ้กูเนี่ยจุกอ่อนให้ จุกโยนเกม โอเคกูเข้าใจเว้ย กูมีแค่ G Pro Super Light อะไรอย่างเงี้ยกูมีแค่เมาส์แบบ Keyless ROG อะไรอย่างเงี้ยกูมีแค่แบบ ROG Stick Scope อะไรอย่างเงี้ยกูมีแค่คีย์บอร์ดอีวากาเลียนแค่เนี้ยกูเล่นไม่เป็นหรอกเว้ยกูฟุกไอ้เหี้ยจุกมันโยนเกม ไอ้จุกมันโยนเกมเว้ย ไอ้เหี้ยต้องขอบคุณจุกด้วยนะเว้ยที่แบบโยนเกมให้พี่เปาบีบทอะแค่นั้นแหละ ขอบคุณมากเว้ยจุกไอ้เหี้ยเอ้ย เล่นใครก็ไม่ได้ ไอ้สัตว์ชนะก็บอกว่าโยนเกมแพ้ก็คือเสมอตัว แพ้คือแพ้อยู่แล้ว ได้ป่ะครับ
ไม่ติด
ศพ ติดปะ
ติด
ไป แล้วรถอยู่ไหนอะ
อ่ะไปไหน
กลับรีแล้วครับรีโหลดการรหัส ครับ
ทันไหมอะ
รอบไหนอะคันไหนอะ
เออต้องไป
แล้วคุณออกกาลาดปะออกกาลาดดิ
หลัง หลังรีได้ป่ะผัดไทย
ได้
เออ
โอเคหลังรีก็คืออ้าวคุณบักโอเคผมตายอยู่นี่แหละ โอเค หลังรีคุณก็มาใช่ไหมล่ะโอเคเข้าใจแหละ
ขึ้นได้ไหมได้ไหมได้ไหม
บัก